You know what? รู้หรือไม่
Okay, another section of another slot, another section of, <laughs> yeah, for you know what. อยากนำเสนอเรื่องอันนี้ฮะ bring up bring up bring ก็คืออย่างที่รู้อยู่แล้วว่า bring ก็คือว่าการนำมาใช่ป่ะแต่ bring up เอาขึ้นมา คือความหมายมันมีประมาณ ถ้าจะไม่ผิดนะ คือมันจะมีสองประเด็นใหญ่ๆ เกี่ยวกับ bring up อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าที่เห็นกันที่ใช้กันเยอะๆก็คือ bring up ก็คือความหมายที่หนึ่งคือ เฮ้ย อย่างที่ถามไปเมื่อสักครู่นี้ว่า do you have anything to bring up anything like you wanna bring up ก็คือว่ามีอะไรอยากจะเอาขึ้นมาพูดไหม คือไม่เชิงว่าเสนอนะ แต่ว่าเอาขึ้นมาพูด ขึ้นมาถกเถียง ขึ้นมา มา discuss กัน มาคุยกัน bring up นั่นคือความหมายที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็ที่จะบอกประโยคจะตัวอย่างเมื่อกี้อีกอย่างหนึงก็คือว่าสมมุติแฟนสองคนทะเลาะกันทะเลาะกันเขาก็แบบจะขุดคุยเอาเรื่องนู้นขึ้นมาแบบเรื่องแบบก่อนๆของเก่าๆอ่ะเอาขึ้นมาบอกว่าเนี่ยทำไมเธอทำกันเห็นไหมจำได้ไหมว่าวันนั้นเนี่ยอันนี้คือ bring up เหมือนกันคือพยายามแบบขุดคุยเอาขึ้นมานั่นแหละคือลักษณะของ bring up เขาถึงใช้ว่า bring up เสนอประเด็นก็ได้อ่าฮะ คือเนี่ยเอาขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้เสนออย่างเดียวนะ แต่ว่าเอาขึ้นมาปั๊บแล้วมาคุยกันมาถกเถียงกันแล้วแต่ อีกหนึ่งความหมายของมันคือ สมมุติตัวอย่างประโยคนะคือว่า I have been brought up in Thailand. I have been brought up in Thailand. คือผมเนี่ยถูกเลี้ยงดูมาที่คือโตมาจากโตมาในเมืองไทยอย่างเงี้ย I have been brought up in Thailand หรืออาจจะเป็นคำถามสมมติอีกหนึ่งตัวอย่าง Has he been brought up in the US? Has he been brought up in the US? คือเขาคนนั้นอะเฮ้ยโตที่อเมริกาปะ Has he been brought up in the US? Has he been brought up in the US? คืออันนี้ต้องใช้เป็น passive voice ด้วยนะ เพราะว่าเขาอะเหมือนกับว่าถ้าตรงๆก็คือเขาอะถูกเลี้ยงดูมาคือถูก คือต้องที่บอกว่าต้องเป็น อะไรนะเป็น passive voice เพราะว่าเขาต้องถูกเลี้ยงดูมาโดยพ่อแม่เขาอะคือถูก bring up ถูกเนี่ย has been brought up bring brought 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 up ในที่ US หรือเปล่า คือถ้าแปลธรรมดาก็คือว่าเนี่ยเขาโตมาที่ US หรือเปล่า นั่นแหละ นี่คือสำนวนของ bring up ซึ่งจะบอกว่าเป็นสำนวนที่ควรค่าแก่การจดจำถ้าเรามีความตั้งใจที่จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษในระดับวิชาการ หรือการสอบในระดับวิชาการนะฮะ ก็คือว่าอันนี้มีประโยชน์มาก bring up brought up bring up has been brought up หรืออะไรทำนองนี้นะครับ ก็คือว่าอันนี้เนี่ยจะเจอในหนังเยอะมาก ใครดูหนังเยอะเพียงพอ น่าจะเคยเจอกันบ้างแล้วแหละนะฮะ อันนี้ก็คือในอีกหนึ่งส่วนที่เอามาแบ่งปันกันนะครับ You know what รู้หรือไม่
You know what? รู้หรือไม่